เป็นวันที่เก้าก็มีปัญหากันนิดนึงครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็เจ้าหน้าที่ทหารของเราเนี่ย มาก่อกวนครับหรืออาจจะต้องการอะไรก็ไม่รู้ครับ นะครับตอนนี้เราก็จะมาถึงอันนี้ห้ามผ่านห้ามย่างครับย่างได้ นี่ทุกคน สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับวันนี้ก็จะไปลาวครับ ก็มีแผนที่จะไป บริษัทหนึ่งที่อยู่ลาวครับมีพระอาจารย์ลินกา ย่างตรวจว่าเอ่อรอครับ หายรอเพราะว่ารถน้อย ใครไปก่อนก็ไปก่อนผมก็บ่ฟ้าวหรอกครับผมท่านใดก็ได้ไปแล้วกับบ่เป็นหยังครับบ่ได้ฟ้าวขนาดนั้น นี่ครับตอนนี้ก็พระอาจารย์ก็ชี้แจงแล้วก็อ่า นั่นอยู่เพราะว่าการเดินทางไปครั้งนี้นี่ห้ามนอกแถวเด็ดขาดครับ คนที่จะไปกับอาจารย์นี่ต้องอยู่กับอาจารย์ตลอดตามฟังคำสั่งอาจารย์ โดยที่บ่ต้องเถียงครับบ่มีการเถียงเลยว่าโอ้ยไปหาหมู่คนนั้นคนนี้บ่ได้ครับ ถ้าอยากไปก็คือต้องไปเองอย่างหลังกับ เอ่อหลังจากกลับมาแล้วเราอยากไปเที่ยวแล้วก็ไปเองที่น่าประมาณนี้ครับตอนนี้พระอาจารย์กา ได้ ทุน ก็คือเอ่อประมาณเงินก้อนหนึ่งครับเพื่อจะให้ญาติโยมเนี่ยเอ่อ เพื่อไว้ครับย่านแบบว่าไม่ได้กินอย่างที่นะ แล้วก็เป็นห่วงที่คนที่ไปนำมันเป็นธรรมดานะครับในงานนี้ครับ และอีกอย่างหนึ่งประเทศเนี่ยนะเพิ่นกำลังเลือกตั้งแล้วก็ การเมืองกระสับกระส่ายครับ ถ้าไปเฮ็ดแบบประเจิดประเจ้อ ร่วมกลุ่มกันนี่มันอาจจะ เป็นอันตรายต่อ ญาติโยมที่จะไปนำครับพระอาจารย์ครับเป็นห่วง แล้วตอนนี้ก็เลยรอขึ้นรถ รถตู้เพื่อจะไปที่ สปป.ลาวครับทุกคน แล้วก็จะไปขึ้นรถที่สะพานไทยลาวครับเดี๋ยว เขาตัดไปตรงที่ขึ้นรถตู้กันเลยครับ ทุกคนตอนนี้ก็เกิดปัญหาฝนตกหนักครับทุกคนหลังจากที่เรารอรถตู้เพื่อจะไปที่ สะพานไทยลาวครับ โหวันนี้ฝนตกมากครับตกแรงจน โอ้มันน่าเชื่อว่าไม่ได้ฝนที่ตกได้เพราะว่ากระเตรียมกันและคนตัวนี้กำลังหลบมุมกันครับนั่งรอรถกัน ก็คงจะประมาณอีกสองชั่วโมงครับรอบที่สองครับเพราะว่ามันฝนฝนได้ไปมาคุยคนครับนี่ครับฝนตก โอ้ฝนตกตอนบ่ายสองครับทุกคน ตกคักตกแน่ดีเลย โอ้ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เอ่อเป็นกำลังใจให้กับพระอาจารย์วินและก็ ผู้ติดตาม ได้ยินข่าวว่าทางเรา เอ่อปั่นป่วนนะครับทางการเมืองอะไรประมาณนี้ครับ มีรถ ตู้ได้มาถึงที่ วัดแล้วครับก็ รอรอบสองก็ใช้เวลาไปสองชั่วโมง ไปๆครับตอนนี้ก็เกือบจะสี่โมงแล้วสี่โมงเย็น ก็พระอาจารย์ก็นั่งรอเหมือนกันครับตอนนี้ก็ได้ไปรอบสองครับ ดีนะครับพระอาจารย์ยังไม่ได้ไปก็จะไปพร้อมกัน เดี๋ยวไปขึ้นรถกันครับ มาสามคัน คันนี้ก็ก็จะไปคันนี้ครับ คันจริง คันนี้หรือเปล่า
จะนั่งหลัง
เต็มไหม
ไม่มันเหลือไม่ใช่เหรอ บอกขั้นนู่นน่ะมันนั่นจับพอดี มา นั่งหนาก็ได้บ่ ได้ นั่งหลังไปแล้วก็พี่แน่ๆเลย
ครับโอ้ ค่ากระเป๋าเขียวเออเออ ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นรถตู้แล้วครับเพื่อจะไปสะพาน กันแล้วตอนนี้ก็
ต้องเป็นหัวหน้าหมู่ไหม
มีผู้ใหญ่ต้อย
เก้าสิบสิบคนเอาเข้าไปเอาขากล้องแม่เห็นเขา เอาไปเอาไป เอา ขากล้องตั้งอยู่ข้างกล้อง ข้างเสานั่นสองขาหุ่น สองขา
แต่ละคน
ต้อยกระเป๋าก็บ่เอา ฟังยางมาโหลด
ทัวร์ของพระอาจารย์รอบที่สอง ได้มาถึงที่สะพาน ด่านพรมแดนหนองคายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนหลังจากนั้นก็จะเดินไปที่ ปั๊มสแตมป์หรือว่าปั๊มเอ่อพาสปอร์ตนะครับทุกคน ทุกคนวันนี้ก็จะได้เข้าไปนอนอยู่ ประเทศลาวครับ เพื่อจะไป สวดมนต์ภาวนา ทางฝั่งลาวก็อยากจะให้พระอาจารย์ ได้ไปเพราะว่าบางคนนี่ก็บ่สามารถที่จะข้ามมาประเทศไทยเพื่อจะ มา เอ่อ สวดมนต์หรือว่ามาขอลาภขอลาภขอโชคของกับพระอาจารย์ได้ครับก็เลย ต้องได้เดิน ทางไปที่ลาวเพื่อจะ ไปหาญาติโยมอยู่ทางนู้นครับเดี๋ยวเราไป เอ่อข้ามฝั่งกันเลยครับทุกคน นี่ครับนี่ก็คือด่านพรมแดนหนองคาย ตอนนี้ก็เดินตามหลังพระอาจารย์ครับ ไปแบบเงียบ <laughs> ก็ชุดแรกก็ไปแล้วครับข้ามไปแล้ว นี่ก็จะเป็นชุดที่สอง ก็มีสองชุดเพราะว่าบางคนก็นั่งรถส่วนตัวมาจอดที่นี่ครับ ก็ใครที่มีรถ มาก็บางคนก็มีแต่ว่าก็ไม่ขับมาครับก็จอดไปที่วัด อันนี้ก็เดินนี่อุ้มพญานาคไปด้วย ตอนนี้ก็จะเดินไปที่สะพานไทยลาวครับ
ติดตาม จะข้ามลาวเหรอคะ
โอ้รู้จักรู้จักพระอาจารย์ไหมครับ
ฮะ
รู้จักพระอาจารย์ไหมครับ
อ่าติดตามแกอยู่
โอ้ติดตามบ่ ตอนนี้ก็เป็นทางเดินหลบแดดหลบฝนครับตรงนี้ครับ เดี๋ยวเข้าไปข้างในแล้วก็ถ่ายไม่ได้นะครับเดี๋ยวก็ไปเจอกันที่รถเมล์ข้ามสะพานกันเลยครับ ตอนนี้ก็ได้ซื้อตั๋วเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพระอาจารย์ก็รอ อีกคนหนึ่งอะตากล้องครับลืมพาสปอร์ตก็เลยได้กลับไปเอารอสักพักแล้วเราขึ้นไปขึ้นรถเมล์กันก่อนเลยคันไหนดีนะ โอ้คันไหนคันนี้กันแล้วกัน เดี๋ยวขึ้นคันนี้กัน ครับ ครับตอนนี้ก็จะขึ้นรถกันแล้ว คนก็ไล่หลาย เต็มครับ <laughs> ครับตอนนี้ก็ยืน รถเมล์ครับ ครับตอนนี้ก็จะเริ่มข้ามสะพานไปที่ฝั่งเพื่อนบ้านครับคือฝั่งลาวครับทุกคนสปปลาว ตอนนี้ก็ได้นั่งรถเมล์สามสิบห้าบาทครับค่ารถเมล์ข้ามสะพาน นี่เป็นครั้งที่สองที่ผมมาครับครั้งแรกไปก็ไม่ได้อะไรมา <laughs> ก็ไปเดินอยู่ที่ อะไรนะประตูชัยครับ ครั้งนี้ก็จะไป สวดมนต์กับพระอาจารย์ครับ <coughs> แต่ไม่ได้เที่ยวที่ไหนนะครับก็ ไปตามที่พระอาจารย์บอก ตอนนี้กำลังขึ้นสะพานครับ
จับเลยลูก
จับเล็กไว้เด้อ
จับเลยจับเลยจับเลย
<coughs>
จับเล็กนี่ไว้ จับเล็กนี่ไว้ไว้
โอ้บ่กล้าจับเออจับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงสะพานครับทุกคน ก็จะเห็นแม่น้ำโขง ก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรครับเพราะว่าเขาเคยไปครั้งหนึ่งละ เพราะว่าไปกับพระอาจารย์นี่ก็ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่า นี่ก็จะเป็นมี รางรถไฟ อยู่กลางถนนครับ อนาคตก็จะมีรถไฟข้ามไปเมืองจีนครับทุกคนนี่ก็จะเป็นแม่น้ำโขงครับที่เรา ข้ามมาก็จะมีการก่อสร้าง ทางเดิน ฝั่งเราครับทางนู้นก็จะเป็นฝั่งเขาตอนนี้ได้ยินว่ามีเมืองจีนเขื่อนแตกหรือว่าน้ำท่วมหรือเปล่าไม่รู้ ก็น้ำจะเยอะหน่อยๆครับทุกคน น้ำก็จะเยอะมากขึ้นหน่อย นะครับตอนนี้เราก็จะมาถึงอันนี้ห้ามผ่านห้ามย่างครับย่างได้ นี่ทุกคน ตอนนี้ก็ถึงฝั่งลาวแล้วครับ แต่ พอแล้วเออ ตอนนี้ก็ถึงฝั่งลาวแล้วครับ ครับทุกคนตอนนี้ก็ได้ถึงฝั่งลาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่ก็จะเป็นเอ่อ ด่านชายแดนของเอ่อประเทศลาวครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปเอ่อปั๊มสแตมป์แล้วก็จ่ายตังค่าเหยียบแผ่นดินครับทุกคน เดี๋ยวค่อยจะถ่ายให้ทุกคนได้เห็นนะครับนี่ก็จะเป็นบริเวณของประเทศนี้ครับ อ่านี่ก็จะเป็น ที่เราข้ามแม่น้ำมาถึงบริเวณตรงนี้ ตรงข้างหน้าทุกคนนั่นก็จะเป็นผู้โดยสารขาเข้าเดี๋ยวก็จะไปเจอกันขึ้นรถเมล์ฝั่งนู้นกันครับ คนตอนนี้ก็ได้เอ่อเสียค่าเอ่อเหยียบแผ่นดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ประมาณ สี่สิบ บาท ตอนนี้เราก็อยู่ที่ฝั่งลาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ จะมีรถมารับไป เอ่อที่โรงแรม เอ่อโรงแรมอะไรนะ อ่างคำครับเป็นโรงแรมอ่างคำพระอาจารย์ก็ได้อยู่ตรงนี้ แล้วก็เหมือนจะรอใครสักคนหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจครับ เดี๋ยวเราตัดไปที่ เอ่อขึ้นรถกันเลยดีกว่าครับทุกคนตอนนี้ก็ยังยืนยืนรออยู่ อ่าครับทุกคนเนี่ยก็จะเป็นบริเวณ ฝั่งลาวครับ คนตอนนี้ก็จะนั่งรถตู้ครับรถตู้ก็จะมารับ ลูกศิษย์ของพระอาจารย์หลินครับ ก็ จะขึ้นรถคันนี้เป็นรถตู้ของเราครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปกันเลยครับ นะ ถ่าย ต้องถ่ายเป็นช็อตต้องถ่ายเป็นช็อตช็อต โอ้ภาพมุมดวงอาทิตย์นี่งามเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเย็นดวงอาทิตย์ก็จะตก
หกโมงแล้วติ
อยู่ฝั่งลาวสปปลาวครับ
อันนี้อันนี้อันนี้เขาไปในเมืองบ่มันนะบ่
นี่ก็จะเป็นพระอาทิตย์ที่
เอาประตูบ่
โอ้ แสงสว่างที่สวยงาม
การเมืองอยืนบ่น่ะ
ตอนนี้ผมก็นั่งอยู่รถตู้ครับ เพื่อจะไปที่โรงแรมอ่างคำครับ
เพิ่นสิพาอ้อมไปบ่ บ่ไกล
เป็นคนลาวแล้วเด้อบัดนี้พี่น้อง
ห้าสิบ
โดยโดยบอกคนว่า
อย่างที่
ข้างหลังก็เป็นที่งานคือกันคือเมื่อกี้
คันน้อยสะดอกเป็นดุย
รถสิบคันมันน่ะรถสิบคันได้
เนาะอยู่ข้างหลังพี่น้อง รถเป็นเซฟค่ะพี่น้องโอ้เห็นทะเบียนศูนย์สามคือบ่มางวดก่อนเนาะพี่น้อง
คนทางนั้น
ครับทุกคนตอนนี้ก็ได้มาถึงบริษัททิพจันทร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ทุกคนก็จะมืดนิดนึงครับเพราะว่ามันค่ำเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปที่บริษัทนี้กัน ก็นี่ครับก็จะหรูหรานิดนึงครับ ทุกคนวันนี้คนก็เห็นมาเยอะมากครับ นี่ก็เดินเข้าไป บริษัททิพจันทร์นะครับ ทุกคน ตอนนี้เราก็ได้มาถึงนี้หลังจากที่เรา สวดมนต์หรือทำนี้แล้วก็จะกลับไปที่โรงแรม ครับ ทุกคนก็จะไปพักที่นู่น เดี๋ยวเราเดินไปกันว่า จะมีญาติโยมฝั่งนี้เยอะไหมฝั่งเราก็รู้ๆอยู่ว่าประมาณสักแปดสิบคนครับถึงร้อยประมาณนี้ครับ ข้างๆนั่นก็จะเป็นสนามกีฬาครับทุกคน อยู่ โรงบริษัททิพจันทร์ อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับว่าจะเป็นอย่างลักษณะยังไง อืม โอ้โหเหมือนต้อนรับดีมากครับทุกคนต้อนรับพระอาจารย์ หรือว่าคณะพระอาจารย์ที่มาที่ลาวนี่ครับ นะครับตรงนี้ก็จะมีลานจอดรถอะไรนี่มากมาย เดี๋ยวเราไปที่นั่นครับที่ ต้อนรับของ คณะ ของพระอาจารย์ครับเดี๋ยวเดินไปเรื่อยครับ เนี่ยก็จะมี นี่เดินทางมา ที่นี่ โอ้
ลองกางเต็นท์นอน
กางเต็นท์นอนเลย <laughs> เพิ่นไปนอนแล้วบ้านแถวนี้ เพิ่นไล่เป็นโรงแรมอย่างเดียว นี่ครับก็ ดูแคบไปเลยครับบ้านครับเพราะว่าคนเยอะ <laughs> ไม่รู้ว่าเราจะไปยืนอยู่ที่ไหนนะครับทุกคน นี่ครับก็เป็น บริษัทที่ประจันครับนี่บ้าย สุดยอดมากครับทุกคนใหญ่ กว้างขวางแล้วก็ สวยงามครับทุกคน หลังจากนี้เราก็จะเข้าไป ฟังธรรมหรือสวดมนต์หรือรับประทานอาหารเย็นกันครับทุกคนกินข้าวว่าง่ายครับถึงไม่ได้กินข้าวเที่ยงกันเพราะว่ารอตั้งแต่ เที่ยงฝนก็ตกครับทุกคนก่อนจะมาที่นี่ก็ได้รอรถแล้วก็นี่ครับ เข้าไปในข้างในนี้ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปฟังธรรมกันเลยครับทุกคนเข้าไปข้างใน ครับนี่ก็จะเป็นบ้านของ
ไปวัดไปวัดไปนั่งไปแก้วัด ไม่ผู้ใดคุมเครื่องเสียงเสียงเสียงได้ในไหน
ดูครับโอ้ บริเวณบ้านนี่สวยงามครับทุกคน นี่เป็นครั้งแรกนะครับทุกคน นี่ก็ได้มาที่บริษัทที่ประจันที่สปป.ลาวนะครับทุกคนดูบ้านครับ นี่ก็คือสถานที่ที่พระอาจารย์ จะ มาสวดมนต์ไหว้พระครับ นี่ครับ หลังนี้ก็จะมี ผลไม้ก็ติดเรียงไว้ถาดนะครับ สวยงามสวยงามคนก็เยอะครับทุกคน เงียบๆเสียงไม่ดัง โอ้ทริปนี้ได้มาเที่ยวที่เมือง ลาวครับประเทศลาวนี่โอ้ดีใจ ที่สุดเลยครับทุกคนโอ้มาครั้งก่อนก็มาเที่ยวแบบสเปะสปาครับอืมมาครั้งนี้ก็ได้มาทัวร์ ถือว่าเป็นความโชคดีของผมแล้วกันที่ได้มาอยู่กับพระอาจารย์ลินสุจิตโตแล้วก็ได้มาเที่ยวที่ประเทศลาว อ่าครับทุกคนก็ อย่างนี้ก็เดี๋ยวเราไปฟังพระอาจารย์กันเลยครับ
ก็คงไม่เป็นไรทางสัตว์น้อยเดียวยังทนได้ โยมโยม ก็อดเอาจังก็นัดกับโยมแล้วนะบอกว่าอยู่วัดบอกว่าไปเนี่ย ไปฝึก ไปฝึกความอดทน นั่งรถก็ท้าไปชั่วโมง
เจ้าของบ้าน เจ้าของบ้าน
เพราะว่าถ้าข้ามมาทีเดียวมันจะยากก็เลยบอกว่า
ดีนะแม่ดีน่ากินได้ดิ หน้าเมีย
ให้พระอาจารย์วไลพาคณะหนึ่งไปก่อน ก็เลยไปนั่งคือยังไม่ได้ขายไวแท้จังวะ เอออันนี้ นั่นแหละก็ยังงงคือกัน บางคนนี่เอาไปจุดธูปขึ้นปุ๊บ เมียกำลังมาขอ ผัวอยู่บ้านมาได้ขายแล้ว พระอาจารย์ว่าแม่นเจ้าตัวคอยบ่ ตื่นเช้ามามาถวายเป็นแสน เออ ตัวกับตัวเธอถวายหลายปานนี้เขาเชื่อแล้ว อืม เขาเชื่อแล้วว่าเจ้าได้ขายที่นี่ เมื่อเช้าเนี่ยพระอาจารย์กำลังจุดธูปอธิษฐานสาธุพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาข้าพเจ้าต้องการขายที่ดินปุ๊บยกมือขึ้นโยมได้ขายแล้วจ้าอาจารย์ โยมรีบกลับ พระอาจารย์ว่าไม่โยมคนนี้ไม่รู้กาลเทศะเดินเข้ามาถวายซองเอาอนุญาตให้เพราะว่าเจ้าได้ขายแล้ว คนด้านหลังจะได้มีความหวัง เสร็จเรียบร้อยอีกคนหนึ่งอ่ะอาจารย์โยมไม่มีที่ให้ขายทำยังไงอ๋ออันนี้แสดงว่ามาหาเงินซื้อที่ อืม บางคนมาปุ๊บอาจารย์บอกว่าดูนะถ้าใครต้องการขายที่ตั้งนะโมสามจบพร้อมพระอาจารย์ตั้งนะโมปุ๊บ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 คนหนึ่งยกมือขึ้นอาจารย์โยมหลงที่ของโยมจะหายไหมนี่ กลัวที่หายบอกว่าจะตั้งนะโมเดี๋ยวที่หายไม่รับผิดชอบนะจ๊ะ เพราะว่าก็ว่าเธอเอามานี่เบิ้งอัดเอาลงไอ้ไว้นะไป ขายอยู่แถวไหนอะ คนเบิ้งเป็นล้านบ่มีคนนึงกับคนนึงเราว่าซื้อซอยเฮาเนาะ อืมเบิ่งเด้อ อืมเอาอนุญาตเป็นมือกล้องเองมือเนี่ย อ้าวนี่วันนี้ก็ได้มาเทศอยู่ บริษัททิพจันทร์ โยมพ่อใหญ่สมบูรณ์แล้วก็แม่ใหญ่ขันกาบ แสดงว่าเขาจำได้แม่นอยู่ บริษัททิพจันทร์นะอยู่ที่สปปลาวมีญาติธรรมญาติโยมก็เยอะมากเลยหลายขนาดหนูคอยจำได้เด้อคนนั้นเป็นนักบินบ่ นี่นักบินนะว่าก็ว่าเถอะเคยไปวัดพระอาจารย์จักครั้งแล้วนี่ฮะ สองครั้งอันนั้นเลย ไปแต่เดี๋ยวเนาะไปให้ยัง ไปจ้างทีนี้ทีนี้ก็เลยอยากจะขายที่นะบ่ ขายเท่าไหร่ สามล้านดอลลาร์ก็ประมาณ ร้อยกว่าล้านบาทว่าตกชื่อเจ้าว่าเราบอกเป็นเศรษฐีคอยก็บ่ยอมเนี่ย ระดับเศรษฐีนะเนี่ยถึงจะมีขนาดนี้แล้วทั้งที่เนี่ยถ้าขายกันระดับพันล้านอันนี้สองน้องไอ้ดิ อันนี้ขายเท่าไหร่ล่ะ ขายล้านเดียวก็พอแล้ว ล้านล้านดอลลาร์วะ ปอตู้เบิ่งเบาคือเงินกีบนี่เนาะ ฟังนะขายล้านเดียวก็พอแล้ว โอ้ล้านดอลลาร์ เมื่อคนนึงไปขายกับอาจารย์ไปบนขายที่สี่ร้อยกว่าล้านโยมอยากจะขายเสร็จเรียบร้อยทีแรกพระอาจารย์ทำพิธีปึ๊บปึ๊บปึ๊บอธิษฐานเจ็ดแปดวันมาอาจารย์ได้ขายแล้ว มาถวายเท่าไหร่หูบ่ ห้าร้อยบาท
ครับทุกคนตอนนี้ก็ได้มาที่โรงแรมอ่างคำแล้วครับทุกคน ที่ประเทศลาวครับตอนนี้ผมก็ได้อยู่ที่ห้อง ไม่รู้ว่าคืนเท่าไหร่ครับเพราะว่าพระอาจารย์ก็ออกให้ครับ เพราะว่า คนเยอะก็บางห้องก็สามคนสองคนอะไรประมาณนี้ครับทุกคนกลับมาดึกๆก็เลยวันนี้กลับมาประมาณห้าทุ่มครับ ก็ ไม่ได้ยังไม่ได้ถ่ายบรรยากาศข้างนอกให้ทุกคนได้เห็นเลยเพราะว่ากลับมาดึกแล้วก็ง่วงครับตอนนี้ผมก็ได้อาบน้ำแล้วก็ได้นอนกับ พี่คนหนึ่งที่กำลังอาบน้ำอยู่ขอนอนสองห้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยออกไปชมบรรยากาศภายนอก โรงแรมกันครับว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง แล้วเราก็จะไปที่ สถานที่พระอาจารย์จะสวดมนต์ คือ บริษัททิพย์ ทิพย์อะไรนะก็ไม่รู้ <laughs> จำไม่ได้ครับทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันนะครับ ราตรีอรุณสวัสดิ์ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกันนะครับ ตอนนี้ก็ได้ตื่นขึ้นมาหกโมงก็จะไปที่บริษัท เพื่อจะไปหาพระอาจารย์ครับพระอาจารย์ก็จะรออยู่ที่นู่นครับเพื่อจะ ทำการตักบาตรแล้วก็สารภัตตาหารแล้วพวกเราก็จะได้กินข้าวครับนี่ก็จะเป็น บ้าน ประเทศลาวครับ นี่ก็จะเป็นโรงแรม อ่างคำที่เรามาพักอาศัยอยู่เมื่อคืนนี้ประมาณ เกือบแปดสิบคนครับทุกคน ก็ บรรยากาศที่นี่ก็เหมือนบ้านเรานั่นแหละครับ ร้อนๆแต่รู้สึกว่าเมื่อคืนนี้ตากแอร์แล้วก็หนาว เหมือนจะเป็นหวัดนะครับทุกคน ก็วันนี้ก็จะไปเที่ยวกัน ก็ ไว้ ได้เจอกันตอนคลิปเที่ยวนะครับก็คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับครับสวัสดีครับ